นี่นะครับคุณคิวและด้านหน้าของเรานะครับเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ครับทำให้ระบายความร้อนได้ดีครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ครับเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติครับผม ส่วนล้อนะครับก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ด้านข้างนะครับก็จะมากระจกมองซ้ายขวามาพร้อมกับไฟเลี้ยวครับผมด้านซ้ายขวาเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณคิว กุญแจของเรานะครับก็จะเป็นกุญแจ smart key ครับสามารถใช้ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านท้ายสามารถเปิดด้านตรงนี้ครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นห้องโดยสารด้านในนะครับมาพร้อมกับสี two-tone เป็นสีน้ำตาลกับสีดำครับผม ตัวท็อปของเรานะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า สามารถควบคุมได้ด้านนี้ครับแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถปรับระดับได้สามระดับครับผม แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม เบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold นะครับ